ในวันนี้คณะกตตรพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติระดับสูงได้ประกอบพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์เททองหล่อพระพุทธชินราชจำลองรุ่น แปดสิบสี่ ปีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้วเพื่อนำไปประดิษฐานไว้เป็นที่สักการะบูชาณสำนักงานตำรวจภูธรพิษณุโลกและพระพุทธชินราชขนาด เก้าจุดเก้า นิ้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ขนาด ห้าจุดเก้า นิ้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์พร้อมด้วยวัตถุมงคลเหรียญทองแดงสำริดด้านหน้าพระพุทธชินราชด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญและเหรียญด้านหน้าพระพุทธชินราชด้านหลังพ่อขุนศรีอินทราทิตจำนวน หกพัน เหรียญวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง หนึ่ง เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบ แปดสิบสี่ ปีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก สอง เพื่อเป็นองค์พระประธานประจำหน่วยเป็นที่เคารพสักการะบูชาของข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไป สาม เพื่อเป็นกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือข้าราชการตำรวจสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน
ปุริมทิสังทตระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข ขออัญเชิญท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ทิศผู้มีพระคุณอย่างที่สุดได้โปรดเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้เถิดนี้เถิด ขอให้วัตถุมงคล ที่จัดสร้างขึ้นในกาลครั้งนี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ เกิดมหาอิทธิฤทธิ์ทองคำสำริดไหลรั่นเต็มองค์สุขปังสวยงามเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักแก่ผู้พบเห็นบุคคลใด ที่มีความเกี่ยวข้องแต่อดีตชาติขอให้ดลจิตดลใจ เดินทางหลั่งไหลมาบูชามีไว้ในครอบครองเสริมมหายศเสริมมหาราชเสริมมหาบารมีเกิดความเป็นสิริมหามงคลเป็นพระพุทธรูปปางประจำตระกูลมหาเศรษฐีเรือนหลวงห้าตระกูลและเหรียญวัตถุมงคลมหาอิทธิฤทธิ์ประจำตัวประจำตระกูลสืบไปตราบชั่วกาลนานด้วยเถินนานด้วย
พระพุทธรูปปางประจำตระกูลและเหรียญวัตถุมงคลดังกล่าวได้จัดสร้างตามตำรายาคะพิธีโบราณได้ประจุพลังมหาอิทธิฤทธิ์อย่างสมบูรณ์สนใจบูชาเป็นเจ้าของติดต่อโทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า เก้า ศูนย์ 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 เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด เจ็ด หก ห้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เก้า